ครับ กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะครับเด้อครับ นี่คืออาจารย์ได้มาธุดงค์ภาวนา เอาโชคเอาลาภให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นภูเขาครับ ติดฝั่งลาวเด้อพ่อแม่พี่น้องนะฮะ ติดฝั่งลาวครับ โอ้ พ่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋น้อ เดินขึ้นภูเขาอาจารย์ก็เมื่อยซะเหลือเกิน เมื่อยอาจารย์ก็อดได้ทนได้เด้อพ่อพี่น้อง เพื่อพ่อพี่น้องชาวโลกสู่ผู้สู่คน ขอให้สามตัวแตก สองตัวแตก สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ นั่นก็คือเป็นอานิสงส์ผลบุญ เบิ่งดูพ่อพี่น้อง เดินขึ้นภูเขาลำเนาไพร โอ้ เมื่อยกับเมื่อยเด้อครับพ่อพี่น้อง ล้ากะล้าเด้อ ครับ บรรยากาศสุดยอดเลยพ่อพี่น้อง ครับ บรรยากาศนี่สุดยอดอีหลี บรรยากาศดี อยู่บนภูเขา ครับ นี่คือภูเขาทั้งนั้นครับพ่อพี่น้อง ภูเขาทั้งนั้น นี่คือบรรยากาศให้พ่อพี่น้องได้ชมกันนะครับเด้อ ได้ชมกัน โอ้ พ่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังใด คันมีโอกาสมากับอาจารย์ได้เด้อ พ่อพี่น้อง สิพามาธุดงค์ครับ เพราะบรรยากาศมันวิวงามซะเหลือเกินครับ ขึ้นบนภูเขาเหนื่อยก็เหนื่อย ล้ากะล้า แต่ว่ามื้อคืนนี่ครับ ก็พ่อพี่น้องเด้อ อาจารย์ก็ฝันดีนิมิตดีครับ เขาก็เอารถมาให้สองคัน อาจารย์ก็คิดว่าหวยปู่แปดศอกก็คงสิโชคดีงวดนี้ครับ เพราะงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างพ่อพี่น้อง งวดที่แล้วอาจารย์ก็ได้มาภาวนาอยู่พี้ เอาโชคเอาลาภให้กับพ่อพี่น้องสู่คน อาจารย์ก็มาได้อยู่นี้ 950 9 กับ 6 กับตัวเดียวกัน แล้วก็ 116 ครับ งวดนี้อาจารย์ก็ได้มาอีกครับ ภาวนาอีก วันที่ 13 บวงสรวงเด้อพ่อพี่น้อง ชาวโลกสุขุสุคน FC สุคน โอ้ เมียกับเมียลาก็ลาเด้อพ่อพี่น้อง แต่ว่าก็ดีครับ เข้าได้เดินป่า ได้เดินธุดงค์ เบิ่งภูเขา ได้เอาบรรยากาศ สวยงาม ฝากพ่อพี่น้อง เมียกะเมียเพียกะเพียเด้อ นี่คือบรรยากาศบนภูเขาเด้อพ่อพี่น้อง เมียเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ครับ นี่ก็คือภูเขาทั้งเมิดรอบครับ ประเทศไทยนี่พ่อพี่น้องเอ้ย ยิ่งไปหลาย ก็ยิ่งน่าอยู่ เพราะว่าเป็นบรรยากาศธรรมชาติ โอ้ เป็นไงเนาะ ธุดงค์ป่าเนาะ โอ้ หน่อไม้ก็หลายบ่ ฝันดีบ่อยู่เนี่ย นิมิตดีบ่ ฝันว่าจังไดเนาะ
ได้หลายอย่างอยู่ มันหักบ่แนวสิได้อันบ่เป็นตะบวนดอก
ฝากชาวโลกเขาเนี่ยเด้อ คันฝันดีบอกเพิ่นเนี่ยนี่
ฝันมาติดแต่ผู้งามมาหา
โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้ นางฟ้าบ่
ของจริงบ่มีจักเทื่อ
เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นนางฟ้ามีแต่ผู้งามเข้ามาครับ อยู่บนภูเขานี่
ผู้งาม
มีแต่ผู้งามบ่ครับ มื้อวานนี่ก็ได้ไปเสี่ยงเบิ่งวัดลุ่มเด้อ มื้อวานนี่ ไปยกพระอยู่วัดลุ่ม ยกจักได๋ก็บ่ขึ้น ว่าคันแม่นตัวนี้อีหลีอย่ายกขึ้นเด้อ ว่าซั่น ที่ได้ก็คือ 163 ก็เลยว่า 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน 163 391 ครับ ฝากพ่อพี่น้องไว้เด้อครับ 163 391 งวดก่อนนี่ได้ 950 ก็เลยว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน ก็เลยบอกพ่อพี่น้องไป 650 เต็มเต็มๆ ครับ 16 เต็มเต็มๆ เด้อพ่อพี่น้อง ฝากไปพี่น้องไว้เด้อ สุขุสุคน ครับ นี่คือบรรยากาศ ด้วยบรรยากาศด้วยวิวครับ ครับ เบิ่งบรรยากาศเด้อพ่อพี่น้อง ตอนนี้อาจารย์ก็อยู่บนภูเขา ให้พ่อพี่น้องได้ชม ถ้าเป็นไปได้ครับ อาจารย์ก็ โอ้ย ครับ มักอยู่วิเวกธรรมแบบนี้แหละครับ บ่มีผู้ใดรบกวน อยู่อย่างมีความสุข หาตัวดีๆ เด็ดๆ ฝากญาติธรรมทุกท่าน FC ทุกท่าน ก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ฝันที่แรกอาจารย์ก็ฝันต่องวด หลวงพ่อเพิ่นจูงเสือมาให้ เสือโคร่งบักใหญ่จูงมาให้ครับ จูงเสือมาให้อาจารย์ บอกว่าเอามาไว้เป็นบริวาร เสือโคร่งใหญ่ อาจารย์ก็ว่า ห้วย หลวงพ่อ เสือมันสิบ่กัดผมบ่ ซั่นเด้ กัดจังได๋ เอามาไว้ให้เป็นบริวารครับ เอามือมาลูบหัวมันเบิ่งดู ลูบเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยัง เพิ่นก็มานอนตักเฮา เดินจงกรมเพิ่นก็เดินนำเด้อพ่อพี่น้อง นี่ก็คือเป็นอานิสงส์ผลบุญในนิมิตเฮา อาจารย์ก็ตีว่า ห้วย เสือนี่เป็นเก้าเด้อ หลวงพ่อก็เป็นเก้า 94 95 91 ก็คือเสือหนึ่งตัวครับพ่อพี่น้อง เสือหนึ่งตัว บัดมานอนอยู่ตรงที่เพิ่นให้นี่ จุดธูปอาจารย์ก็ได้ 361 163 ครับพ่อพี่น้อง คันนั้นก็ 391 193 ฝากพ่อพี่น้อง FC สุขุสุคน เพื่อเป็นอานิสงส์ผลบุญ แต่ว่าเฮาต้องมาเบิ่งอีกก็คือ วันที่ 13 บวงสรวงขอโชคลาภจากปู่แปดศอก เพราะงวดที่แล้วปู่แปดศอกเพิ่นก็ให้แตกบนแตกล่าง งวดนี้ก็สิคือกันครับ อาจารย์ก็ว่าจังใดก็แตกบนแตกล่าง เพราะมั่นใจ เพราะฝันดี นิมิตดีครับ เพราะว่าเพิ่นเอารถมาให้สองคัน คันหนึ่งฟอร์จูเนอร์ครับ ไปพี่น้อง ก็ถือว่าได้รถสองคันเด้อพ่อพี่น้อง งวดนี้ ฝากถึงพ่อพี่น้องสุผู้สุคน นี่ในบรรยากาศ ที่อาจารย์ได้มา นี่ก็เป็นภูเขานะครับ ลงมาก็เป็นบ่ว่าสวนยางก็ดี ป่ามันก็หลายครับ ที่เพิ่นได้ปลูกได้ฝังไว้ ข้าวโพดก็มีครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นก็มีความสุข เพราะว่าอยู่อย่างสงบ อยู่อย่างมีความสุขด้วยบรรยากาศ คันอยู่กรุงเทพฯก็แออัดเด้อพ่อพี่น้อง คันอยู่ในป่าก็บรรยากาศดี โอ้ พ่อพี่น้องครับ เบิ่งวิวเท่าใดก็แฮ่งงาม เอา จั่งใดก็ฝากถึง FC สุผู้สุคน ญาติธรรมสุคน พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อครับ อันนี้คืออาจารย์ได้มาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ได้มาภาวนา เอาตัวดีๆเด็ดๆฝากพ่อพี่น้องสุผู้สุคน ให้มีความสุขความเจริญ เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ อันความเจ็บก็อย่าได้ อันความไข้ก็อย่ามี มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อาจารย์ก็โมทนาบุญนำผู้ที่ร่วมบุญร่วมกุศล เป็นเจ้าภาพซื้อเทียนก็ดี ซื้อธูปก็ดี ซื้อผลไม้ก็ดี ซื้อบายศรีก็ดี ครับ นี่ล่ะ เทวดาเพิ่นเฮ็ดบุญบ่ได้ เพิ่นก็ให้เฮาเป็นผู้ซอยบุญซอยกุศลให้ เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภเฮาแต่ละเดือนนะฮะ 15 วันหนึ่งครั้ง งวดนี้ครับ เดือนกรกฎาคมนี่หวยออกนะครับ ก็คือสามครั้งครับ สามครั้ง คือออกภายในเดือนนี้ครับ งวดวันที่ 16 ก็อย่าลืมเด้อพ่อพี่น้องนะครับ อาจารย์ก็ได้ปล่อยไป ก็มีอยู่ 794 694 47 74 ครับ ก็มีอีกก็คือ 712 ครับ 712 ที่อาจารย์ฝันว่าเขาเอาพระขันมาให้ พระขันก็เป็นพระขันมีดอิโต้ เหลี่ยมยบๆ พุ้นเด้อพ่อพี่น้อง ครับ คันมีศูนย์ก็สิ 04 พ่อพี่น้อง ก็อย่าลืมเด้อครับ 04 04 03 31 เฮาบวงสรวงขอโชคลาภจากปู่แปดศอกก็คือวันที่ 13 รอฟังเด้อพ่อพี่น้อง รอติดตามสมหวังพารวย ล่ามปู่ 8 ศอก คือร่างปู่ 8 ศอกนะครับ ซอยคนทั้งโลก บ่ว่าปลดหนี้ปลดสิน ก็ได้สร้างน้ำทำบุญ คือเป็นอานิสงส์ผลบุญ อาจารย์สมหวังก็เอาไว้เพียงแค่นี้เด้อพ่อพี่น้อง งวดหน้าก็เจอกันใหม่ ก็ขอให้โชคดีร่ำรวย นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน หลับๆตื่นๆได้ทั้งแสนทั้งล้าน สาธุ สาธุ รวยรวย